สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สวัสดี เค โอ แอล ทุกท่านด้วย แล้วก็ Business Partner ของ Bitkub นะครับ เป็นเกียรติมากเลยครับที่มาในงานเปิดตัวนะครับของ Astronize แล้วก็ KUB Play ในวันนี้นะครับ จริงๆ วันนี้ผมมีเวลาสั้นๆนะครับ ในเมื่อผมมีเวลาสั้นๆเนี่ยผมก็เลยอยากจะแชร์ World View ซึ่งเป็น World View ที่สำคัญก็คือทิศทางของโลกครับว่าในในอนาคตเนี่ยโลกของเราจะเดินไปในทางด้านไหนบ้าง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้เดาขึ้นมาเองหรือคิดมาเองนะครับ เป็นสิ่งที่ผมได้ฟังมาอีกทีจากที่ที่ดาวอสที่เพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ insight ที่หนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เขาพูดค่อนข้างแรงแรงมากเลยครับ เขาบอกว่าถ้าวันนี้บุคคลไหน หรือบริษัทไหน หรือประเทศไหนไม่พูดอยู่สองคำ คำแรกคือคำว่าดิจิทัล คำที่สองคือคำว่า green บุคคลนั้น บริษัทนั้นประเทศนั้น จะไม่มีพื้นที่อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปในอีกแค่ สิบ ปีข้างหน้านี้ แค่ สิบ ปีเองนะครับคำว่าดิจิทัลคำว่า green นี่คือค่อนข้างจะ powerful แล้วก็ค่อนข้างแรงมากคำพูดนี้ว่าโลกกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับ อันที่สองไม่รู้พี่ๆทุกท่านรู้ไหมครับว่า ตอนนี้เศรษฐกิจดิจิทัล Digital Economy นะครับ ได้เข้าไปถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี จี ดี พี ของประเทศจีนแล้ว เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สองเกือบจะเป็นที่หนึ่งของโลกเนี่ยเกือบจะครึ่งหนึ่งอะครับมาจากเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วผมเชื่อว่าอันที่สามเนี่ย insight ที่สามที่ผมอยากจะแชร์หลังจากนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ และเป็นความลับอยู่จำปีไว้ครับ สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้า เรากำลังจะมีสิ่งที่เรียกว่า ASEAN Integration Agreement นะครับ เป็น contract เหมือน treaty ลับนะครับ ระหว่างทุกประเทศในอาเซียน integrate ด้านแรกที่เขาจะเริ่มคือเรื่องของ Digital Economy นะครับ Digital Economy ASEAN Integration Agreement ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทุกประเทศในอาเซียนจะต้องเซ็นร่วมกันทำให้ฟอร์มเป็นปึกแผ่นเหมือนกับ European Integration เนี่ยเขาเคยฟอร์มมา เราจะเห็น สาม อย่างที่เห็นเปลี่ยนไปเลยครับ อย่างแรกคือ free flow of payment เหมือนกับพร้อมเพย์ครับ แต่ไม่ใช่กรุงเทพไปเชียงใหม่ละทั่วอาเซียนเลยนะครับ regional payment integration ที่จะเกิดขึ้น Insight ที่ สอง ที่ผมอยากจะแชร์ก็คือ free flow of goods and logistics หรือ custom clearance แปลว่าพวก e-commerce ที่เราส่งของเนี่ยนะครับที่หน้าปากซอยในประเทศกรุงเทพเชียงใหม่ ไม่ใช่แล้วครับ ทั่วอาเซียนเลย พวกกรมศุลกากร regulation standardization ที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยตอนนี้ทั่วอาเซียนกำลังปรับให้มันเป็นเกณฑ์เดียวกันแล้ว เพื่อให้สินค้าในการบริการมันไหลลื่นทั่วอาเซียนนะครับอย่างที่ สาม คือ free flow of people แปลว่า talent เนี่ยอีกหน่อยจะไหลลื่นทั่วอาเซียนแล้วเหมือน Schengen Visa เป็น one passport นะครับซึ่งอาเซียนเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุคทองคำซึ่งมา lead มาที่ insight ที่สามนะครับคือหลังจากปีนี้เป็นต้นไปครับ เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีแห่ง เขาเรียกว่า bottom out อะแย่ที่สุดแล้ว climate disruption แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยมนุษยชาติคือ สองพันยี่สิบสามเนี่ยแหละปีที่แล้วนะครับเรื่องของการปลดพนักงานเรื่องของ recession สองพันยี่สิบสี่นะจะเป็นปีที่ดอกเบี้ยจะเริ่มลดลงมาแล้ว ปีที่แล้วคือปีแห่ง normalization Christine Lagarde เป็นคนบอกนะครับเรา normalize เสร็จแล้วกำลังจะเข้าสู่ normalcy ก็คือปีนี้นะครับแล้วหลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอาเซียนจะเข้าสู่ยุคทองคำเม็ดเงินเนี่ยครับจะไหลเข้ามาในทวีปของพวกเราเนี่ยมากกว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่เราเคยเห็นมานะครับมีหลายปัจจัยปัจจัยแรกคือโลกมันทะเลาะกัน อเมริกา ยู เอส ยูเครน รัสเซีย แล้วมันก็ดันพึ่งพาอาศัยกันมากเกินไป คนก็เลยบอกว่าเราต้อง diversify ความเสี่ยงหรือ trading partner เนี่ยมาที่อาเซียนบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นหลังจากนี้ก็คือทุกประเทศจะมี trading partner มากขึ้น ประเทศไทยจะเปิดประเทศซื้อขายกับประเทศที่เราไม่เคยซื้อขายมากันมาก่อน เช่นเดียวกับจีน เช่นเดียวกับอเมริกา supply chain กำลังจะถูก decentralize กระจายออกมาจากที่จีนนะครับหลังจากโควิด China plus one strategy แต่เม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาเยอะที่สุดเลยหลังจาก สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับสองคำครับ Digital and Green Revolution นะครับเป็น area ที่เม็ดเงินไหลเข้ามาเยอะที่สุด Insight ที่ สี่ ที่อยากจะแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็คือ Trade Pattern จะเปลี่ยนไป อย่างเมืองไทยเนี่ยเราพึ่งพาพวกพูดถึง จี ดี พี ไทยนะครับ เราจะพึ่งพาการท่องเที่ยวรถสันดาปหรือการยางพาราซึ่งมันเป็น physical trading activity แต่รู้ไหมครับว่า trading activity แบบใหม่โตเร็วมากในปีที่แล้ว อย่างแรกคือ digital trade ซึ่งเราไม่เคยได้ยินคำว่า digital trade มาก่อน เรามีแต่ physical trade การซื้อขายมันต้องจับต้องได้สิสินค้าในการบริการเนี่ย แต่คำว่า digital trade มันโตขึ้นเร็วมากในปีที่แล้วนะที่โตเร็วกว่าที่โตเร็วพอๆกันคือ service trade คือไม่ใช่ให้ขายสินค้าแล้วแต่ให้บริการ service trade โตเร็ว ที่โตเร็วมากกว่า digital แล้วก็ service trade ก็คือ digital service trade ซึ่งการมาของ เอ ไอ เนี่ยเขาบอกว่าปีที่แล้วเป็นปีของการทดลองเล่น ทุกคนรู้จัก ChatGPT หมด ปีนี้เป็นปีแห่งการเผาจริงแล้วนะครับทดลองใช้จริง เป็นปีแห่ง productivity gain ของจริง และ digital service trade ตัวเนี้ยมันจะโตเร็วมหาศาลเลย จากการมาของ fourth industrial revolution technology ที่โตเร็วที่สุดปีที่แล้วคือ green trade สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเท่าตัวนะครับ ซึ่ง pattern ของ world views เนี่ยว่าโลกกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยกลับมาคิดถึง vision ออกว่าบริษัทควรจะเดินไปในทิศทางไหนต่อไป โอกาสอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ เม็ดเงินจะไหลเข้ามาในอาเซียนเยอะมาก บวกกับอีก session หนึ่งที่ก็ต้องแชร์กับพี่ๆทุกท่าน เป็น session เดียวที่ผมขนลุกเลย เข้าไปที่ Davos นะครับ มันจะมี section ที่เรียกว่า Global Collaborative Village เข้าไปปุ๊บเขาจะให้ใส่แว่น เอ่อ ของไม่ใช่ Vision Pro ของ Apple นะครับ ของ Meta Facebook แล้วเขาให้ประชุมกันผ่าน Metaverse นะครับ ปรากฏว่าขนลุกตรงที่ว่าผมเข้าไปผมก็อยากจะซุกซน คิดว่าเป็นเกมอยากจะทดลองเล่น ก็ไปเดินรอบห้องเขา Moderator ก็พูดอยู่เป็นอวตารกันหมดนะครับ ทุกคนก็เดินอ้อล้อม Moderator ฟัง Moderator หมด ผม ToppJirayut เดินวนรอบห้อง สักพักคนที่เป็นอวตารหันมามอง แบบ what are you doing นะครับคนอื่นเขาฟังตั้งใจฟัง conference อยู่ แต่มีอวตารตัวหนึ่งเดินวนรอบห้องอยู่นั่นน่ะ แบบความรู้สึกเกรงใจมันกลับมาเหมือนโลกความเป็นจริงเป๊ะเลยครับ หลังจากนั้นผมไม่กล้าขยับเลยครับ หันเอาอวตารตัวเองเนี่ยหันไปมอง moderator จนจบงาน มันมีความรู้สึกของ social pressure เหมือนโลกความเป็นจริงเป๊ะเลย ซึ่งมันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ซึ่งปีก่อนหน้านั้นที่ผมไปดาวอสเนี่ยนะครับ ซี อี โอ ของ Second Life เขามาพูด ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์เขาบอกว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเวลามันเป็น สอง dimensional เนี่ยคนไม่เห็นหน้ากันเนี่ยด่ากันแหลกลาน ไม่เกรงใจกันเลย แล้วถ้าเป็น three dimensional internet ที่เป็น metaverse ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ยิ่ง amplify ความ dark side ของมนุษย์หรอ Second Life ซี อี โอ บอกว่า no ในทุกคนรู้จัก Second Life ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าคนใช้ชีวิตเนี่ยอายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีนะครับ โดยเฉลี่ย สี่ ชั่วโมงทุกวัน ไปสร้างบ้าน ไปมี community ปรากฏว่าใน Town Hall เนี่ยเขามี experiment ว่ามันจะโชว์ dark side ของคนออกมาจริงหรือเปล่า เหมือนเหมือนเว็บ สองจุดศูนย์ ที่ผ่านมา มีคนนึงแบบระเบิดในใน Town Hall แบบคำหยาบเต็มไปหมด แล้ว ซี อี โอ ของ Second Life ก็เป็นหนึ่งในอวตาร แล้วเขาก็เดินมีคนนั้นที่โมโหมากก็เดินออกไป สักพัก ซี อี โอ ของ Second Life เดินตาม แล้วเขาก็ใช้อวตารของเขาเนี่ยหันหน้า เหมือนในโลกความเป็นจริงว่าหันหน้ามาเจอกันนะครับ แล้วก็ถาม เฮ้ย what's happening คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมคุณโมโหขนาดนั้น หลังจาก moment นั้นเนี่ย คนคนนั้นที่เคยกล้าที่จะโชว์ dark side ของตัวเองครับ กลับมาเป็นความรู้สึกเหมือนเจอหน้าคนจริงๆ แล้วมีความเกรงใจขึ้นมาทันทีเลย เขาก็เลยบอกว่าจริงๆ เนี่ย Metaverse เนี่ย มันไม่ได้ amplify dark side ของมนุษย์ออกมา มันจะเหมือนมี social pressure ของจริงที่เราเจอกันได้แบบหน้าจริงๆ อย่างนี้เลย ผมไม่เข้าใจวันนั้นจนกระทั่งผมไปซุกซนเองในปีนี้ที่ Global Collaborative Village ว่าเฮ้ย มันขนลุกจริงๆว่านี่คือการประชุมของโลกเห็น นี่คือเห็นภาพเลยว่านี่คือการประชุมของโลกอนาคตนะครับ การทำงานในโลกอนาคต ผมกล้าพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า Metaverse ไม่ใช่ hype here to stay แล้วมันคืออนาคตแน่นอน บวกกับ รู้ไหมครับว่า Insight ต่อไปก็คือ ตอนนี้วงการเกมเนี่ยใหญ่กว่าวงการเพลง วงการหนังรวมกันเรียบร้อยแล้ว ในอนาคตนะครับ e-sport จะใหญ่กว่า Premier League ฟุตบอล จะใหญ่กว่า เอ็น บี เอ บาสเกตบอล จะเป็นสปอร์ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ in-game asset นะครับ จะเป็น asset จะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก แต่เราจะถึงจุดนั้นได้เนี่ย เราก็ต้องใช้ Fourth Industrial Revolution Technology หนึ่งใน pillar ของ Fourth Industrial Revolution หรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่เนี่ยคือ blockchain technology ที่มันจะมาปลดล็อกศักยภาพตรงนี้ ลองคิดดูนะครับว่าทุกคนน่าจะเห็นการเปิดตัวของ Vision Pro ทุกคนเห็นภาพชัดเลยว่าในอนาคตอินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่สอง dimensional แล้วถูกไหมครับ มันกำลังจะเป็นสาม dimensional internet เกมเหมือนกันครับ มันจะไม่หยุดแค่ สองจุดศูนย์ แน่นอน อีกหน่อยจะเป็นสาม dimensional แล้วก็จะเป็น สาม สามจุดศูนย์ Web ทรี เกม ที่จะมี interoperability ข้ามเกมได้แล้วนะครับทุกคนน่าจะเห็น insight นี้กันหมดใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็คือคอนเซปต์ที่เรียกว่า tokenization ทุกคนน่าจะรู้ว่าเนี่ย BlackRock มาแล้ว Fidelity มาแล้ว อี ที เอฟ มาแล้วของวงการสินทรัพย์ดิจิทัล กองทุนต่างๆ เม็ดเงินสถาบันมันเริ่มไหลเข้ามาแล้ว แต่อีกคอนเซปต์นึงที่จะปลดล็อก growth ใน wave ถัดไปเนี่ยคือ wave ของ tokenization ที่เราสามารถที่จะ tokenize real world asset ทุกอย่างได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน เพชร ทอง security bond ทุกอย่างเนี่ยจะเป็น subset ของสิ่งที่เรียกว่า digital asset ทั้งหมดเลย สิ่งที่จะซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตเนี่ยจะเกิดตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ จะไม่ใช่แค่หุ้นอย่างเดียวแล้ว จะมีคาร์บอนเครดิต คาร์บอนเครดิต มีทั้งตราสารหนี้ มีทั้งหุ้นที่อยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์ดิจิทัลที่เกิดขึ้น รวมทั้ง in-game asset ด้วย แล้วลองคิดดูสิครับว่าในอนาคตเนี่ยมันมีเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างโลกความความเป็นจริงที่ทุกคนใส่ Vision Pro กันอยู่ บวกกับเข้าถึงเกมที่มันเป็น สาม dimensional internet แล้ว บวกกับ interoperability ระหว่าง real world asset ที่ถูกเปลี่ยนให้มันเป็น digital format ผ่านการทำที่เรียกว่า tokenization ที่สมมติเป็นที่ดินในโลกความเป็นจริง ที่เป็น digital asset เหมือนกันแล้ว แต่ถ้ามันอยู่ใน digital format เมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เอา real world asset ตัวนี้ใส่เข้ามาในเกมได้แล้ว เป็น in game asset ด้วยในทางกลับกันครับ in game asset ที่เคยอยู่ในเกมในอดีต สามารถที่จะเอาออกมาในโลกความเป็นจริงได้แล้ว เพราะว่า format มันเหมือนกัน format มันคือ token ดิจิตอลเหมือนกัน มันเป็น digital format เหมือนกัน แปลว่าเรากำลังจะมี interoperability สอง level level แรกคือระหว่างแต่ละเกมเนี่ย เราสามารถที่จะโอนข้ามเกมกันได้แล้ว แล้วก็มี real ownership ของ asset ของ in game asset ที่จะเกิดขึ้น layer ที่ สอง คือมันจะเกิด interoperability ระหว่าง real world asset ใส่เข้าไปในเกม แล้วก็ in game asset เอาออกมาใช้ในโลกความเป็นจริง ที่จะเป็น micro payment ได้ด้วย อีกขั้นหนึ่ง และสุดท้าย insight สุดท้ายเนี่ย ผมเชื่อว่าในอนาคตจะต้องมีกองทุน กองทุนที่ไม่ได้ลงทุนในแค่ Green ที่โลกกำลังจะเดินที่โลกกำลังจะเดินไปทิศทาง ไม่ใช่กองทุนที่ลงทุนในแค่ Bitcoin อี ที เอฟ แต่จะเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ คือกองทุนที่ลงทุนใน in-game asset ที่จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็เลยดีใจมากครับที่นะครับเรามีpartner ที่แข็งแรงอย่าง Asphere นะครับที่แชร์ vision เดียวกัน ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ potential มันมหาศาลมากเลยนะครับเราเป็นหนึ่งใน subset ของคำว่าดิจิทัลแล้วนะครับซึ่งสิ่งที่ Astronize กำลังจะทำสิ่งที่ Cubplay กำลังจะทำเนี่ยเราจะเป็นหนึ่งใน player ผู้เล่นจะปลดล็อก จี ดี พี ใหม่ของประเทศไทย ที่ไม่ได้มาจากการแค่การท่องเที่ยว ไม่ได้มาจากแค่รถสันดาปไม่ได้มาจาก physical trade แต่จะมาจาก digital trade service trade แล้วก็ digital service trade ที่จะเกิดขึ้นที่จะเป็น pattern ใหม่ของการเทรดของ จี ดี พี ใหม่ของประเทศไทย ก็หวังว่านะครับทาง Bitkub Asphere นะครับ Astronize แล้วก็เพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับ จะร่วมกันนะครับช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเป็นเศรษฐกิจใหม่ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยหลังจากนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากครับที่มาในงานวันนี้ครับสวัสดีครับ